ตุ๊กตาล้มลุกประจำบ้านเปิดหกคนดังหลงลูกสาวเพราะอ้อนเก่งช่างเจรจาและน่ารักมากจนคนเป็นพ่อออกอาการหวงตั้งแต่เล็กซะแล้วค่ะ
เอ้ยอยากปัดแก้ม
อุ้ยใครใครอ่ะ
นาชาไงลูก
คนที่หกน้องแอบิเกลลูกสาวแห่งชาติซุปตาฟันน้ำนมที่ทำห้างแตกมาแล้วจนแม่ชมยังยอมหลีกทางให้ความฮอตของลูกสาวแซงหน้าก็เจ๊เกลเล่นหวานเสน่ห์ใส่ เอฟ ซี ไม่หยุดน่ารักแสนซนสมกับเป็นราบูบูรุ่น secret ซะจริงๆ
อาบูบู
แถมยังอ้อนเก่งยืนหนึ่ง love ความลูกสาวนวดให้พ่อยิ่งดูก็ยิ่งหลง moment ตอนที่ยกครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันก็บอกได้เลยว่าน้องเกล happy พลังงานเยอะที่สุดในทริปแล้วเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้านที่โตเร็วจนคุณพ่อคุณแม่ยังแอบใจหายปีหน้าก็จะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะคนที่ห้าน้องเอลิเซียฝาแฝดอาร์ตทอย crybaby ของแท้แก้มยุยหน้าฟัดเหมือนกันเป๊ะๆเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพ่อโนตแม่แพทก็พาลูกสาวไปตะลุยหิมะแรกที่ญี่ปุ่นบอกเลยว่าจ้ำม่ำแบบนี้คงกอดอุ่นน่าดูพ่อแม่ไม่ปล่อยน้องลงจากตักกันเลยเพอแป๊บเดียวน้องเอลิเซียก็ย่างเข้าสู่วัยขวบซะแล้วฉลาดพัฒนาการไวจากตอนเป็น baby หน้าตาถอดแบบพ่อโนต
เหมือนป๊าป๊าจังเลย
ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนแม่แพทขึ้นมาแล้วแถมยังเรียกป๊าป๊าได้ชัดเจนล่าสุดพี่ยาย่าได้เจอตัวจริงโดนตกไปเรียบร้อยค่ะคนที่สี่น้องยูจินตุ๊กตามอลลี่เวอร์ชั่นคนแสดงไม่เกินจริงเลยพูดเก่งหน้าตาจิ้มริมรู้เรื่องเกินวัยมากๆและอยู่ๆก็ยังขึ้นแท่นกลายเป็นพี่สาวเรียบร้อยทำเอาดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่จะได้มีเพื่อนเล่นแล้วท่าทางตอนพี่ยูจุบท้องแม่เจนนี่ก็ละมุนละม่อมซะเหลือเกินซ้อมเลี้ยงน้องไม่พออยู่ๆยังซ้อมเวลามีผู้หญิงเข้ามาใกล้ไปอยู่ด้วย
หยุดนะ
นะ
อย่ายุ่ง
ยุ่น
จับป่าปะ
จับปะปะ
มีลูกสาวคอยห่วงพ่อแทนแบบนี้แม่เจนนี่ก็อุ่นใจได้เลยเป็นบ้านที่อบอุ่นมากคนที่สามน้องนาตาชาที่สุดของความน่ารักเจ๊แจ๋วนกแก้วนกขุนทองมากตกหัวใจทุกคนไปเต็มๆหลังไปออกรายการสามแซ่บกับคุณพ่อฟุกแม่ลี
เอ้ยอยากปัดแก้ม
อุ้ยใครใครอ่ะ
นาชาไงลูก
ก็บอกได้คำเดียวว่าน้องมีความเป็นซุปตาอยู่ในตัวไม่น้อยล่าสุดพากันตะลุยอเมริกาทริปนี้นาตาชาเฉิดฉายกว่าใครถ่ายรูปเช็คอินทุกแลนด์มาร์คอย่างกับผู้ใหญ่ในร่างจิ๋วเลย คนที่สองน้องวิรินหนูน้อยอารมณ์ดีขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่ป้านาอาไปอีกคนสดใสร่าเริงมากชอบตอนแม่วิกกี้ร้องเพลงให้ฟังแล้วน้องหัวเราะล่าเห็นแล้วก็ใจละลายสุดๆ
Hey, shoulder, knees and toe, knees and toe.
โดยพ่อเวียก็อุ้มลูกสาวออกงานทั้งครอบครัวเป็นครั้งแรกทำเอาอีเวนต์เต็มไปด้วยความน่ารักใดๆคือคุณพ่อเวียห่วงลูกมากอุ้มไม่วางกันเลยล่ะค่ะบ้านนี้เขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายดื่มด่ำกับธรรมชาติรอบตัวในบ้านไร่ต่างจังหวัดมีพื้นที่ให้หนูวิรินได้วิ่งเล่นเยอะมากคนที่หนึ่งน้องลิสาลูกสาวคนเล็กของพ่อภูริแม่แอนที่มาสร้างสีสันออกรายการจนกลายเป็นไวรัล
แม่ไข่ผัดจะจะเป็นคนขับรถ
ทำเอาคนดูถึงกับขำกลิ้งเป็นลูกสาวที่หน้าเหมือนพ่อแบบเป๊ะๆแต่ character คือแม่แอนเลยจ้า ซึ่งน้องลิสาก็มีความ adventure ชอบไปออกทริปลุยๆ กับพ่อลีเป็นประจำ เวลายกครอบครัวเข้าป่า ใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็ดูอบอุ่นใจฟูเลย พาลูกไปเปิดประสบการณ์ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติเติบโตมาเป็นอย่างดีกันเลยล่ะค่ะ